ให้ตัว
แม่นน่ะเนาะ
ของใส่ใจมันมันของมันแพงเดี๋ยวนี้ปูนกับบ่คือเก่าแล้ว
แม่นแม่นแม่น ครับอืม
ค่ะ
ไป
ตา
บ่หากผู้ใดหลงเข้ามาทำบุญเนี่ยสิรวยบ่รู้ตัว
โอ้เอาครับ เอฟ ซี ครับไปหาพ่อยาวนะครับเนาะมื้อนี้ตามแนวทางพ่อยาวจะได้ตัวใดครับ เอฟ ซี ครับอืม
สวัสดีทุกคนอยู่ดีมีสุขขอให้มีโชคมีลาภทุกคนเด้อ
ครับผม
อันนี้บอกบุญกันในวัดหนองคองเทพนิมิตรเนี่ยวัดหนองมะเขียดนี่ล่ะสี่ห้าส้มเด้อไปเข้าไป
ครับ อืม ครับ
ไป
พี่น้องมา
เบิ่งเอาเด้อบงสร้างบงแปลงนี่ล่ะ
อืม
คือ
คนที่ให้ผู้ใดว่าใจบริสุทธิ์ใจมั่นคง
อืม
ได้
สิสร้างหยังก็พ่อนี่พ่อ
บ่แม่นว่า ได้แล้วก็ว่าบ่ได้น้ำเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้
เป็นศาลาบ่
อืม
เป็นศาลาน่ะเพราะว่าศาลาเฮามันสิโยดแล้วเด้
โอ
เนี่ย้ที่เฮ็ดหลังนี้เนี่ย
เอาพี่น้อง
สิเฮ็ดมาได้ร่วมสร้างศาลาใหญ่นำ
เนี่ย
เออ
กันพี่น้อง
เขาจะเอามาขอโศกขอมา
บอกเบิ่งแต่ศาลาเอาอยู่หั่นล่ะเขาก็เฮ็ดใหม่นี่
อืม
อืมเพื่อนมาจุดถูกเข้าไว้
ไอ้ปะ
จังหวะ
เมื่อทอดกฐินกูมาปะ
หกสามเป็นต้น
ไหนล่ะ
นั่นดิ
จด
สามหกสาม
จดมือไหนล่ะ
ว่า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 หันบ่
อืมสามหกสามนั่นนี่ไหมบาด
หืม
เขาเจ้าบ่ห้องไอ้โว้ยอย่าบอกเจ้าที่ใด
โอ้สามหกสามพ่อ
หือ
อืม
ยาวสามหกสามอยู่นี่บ่
อืม
อ่าโอ้เออออก
ออกไปแล้ว
อืม
งวดที่แล้วแตกทั้งโอ้แตก
พี่น้อง
แตกล่างตรงเต็ม
คักแตกแตกเต็มๆบ่พ่อไว้
อืมแตกเต็มไม่แตกล่างเลย
คนถือหลายบ่พ่อ
ถือหลายตัวก็เดียว
ปา
อืม
ด
เฮ้ยเรื่องกับพ่อถือไหลบ่
ถือหลายอยู่ในหมู่หนองบูเนี่ย
พ่อได้ไหลไปไหน
ผมบ่ได้น้ำหมูนี่ก็ได้บ่เห็น
อ๋อเพิ่งเห็น
บ่เห็น
อืม
ผู้เห็นก็ได้
โอ้ได้หกสาม
อืมครับ
ถือหลายพร้อม
อืมอืม
สามหกสามสามหกสามสี่
วันนี้เพิ่นบ่ทันได้ได้มาบ่พ่อ
บ่
พอไปเห็นน้ำเพิ่นบ่
เจ้าก็
มันบ่เล่นโดดๆบ่เล่นเท่านึง
แม่ตะเคียนก็เจ้าให้
อืม
แล้วหัวปีเวลาก็เอามาเฉลี่ย
อืมแม่ตะเคียนนี่บ่พ่อ
ก็เจ้า ครับ
เพิ่นได้ดีปานไหนเนี่ยเพิ่นได้หลายปานไหน
เป็นแสนสองแสนหมดแล้ว
ป้าตัว
เดี๋ยวแต่คน
ครับ
ผู้คนเห็นกับผู้คนบ่เห็นนั่นล่ะ
อืม
มันอยู่สิ้นเฮาดวงเฮา
แล้วแต่บุญเนาะ
ได้แต่บุญ
แล้วกรรมผู้ใดดอกที่แรกก็เจ้าขุดตาลงไปอยู่ใน
อืมอืม
ดินหาเม็ดพอดี
โอ
อืม้
ฝันนี่ครับรถก็ไปหาแม่
ครับผมก็ได้พ่อ
ครับ เอฟ ซี ยางครับผม
แต่คือคือกี่
เอฟ ซี ยางเบิ่งแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะคืองวดแรกพ่อไสวก็มาทำคลิปอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ครับกับเขาครับบ่ได้มาหาเพิ่นทางหายไปโดนเติบหลังจากหันมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้มาตลอดเด้อครับ เอฟ ซี ครับเอา เอฟ ซี ซองเอาครับผม
พี่น้องมาเบิ่งกันเนาะครับพี่น้องเขาเจ้าสิ ไปก่อน
ครับมีโชคลาภเนาะครับเนาะ กับบ่แน่คือกันได้อาจสิมางวดนี้ก็ได้ดิสามหกหกสามตัวเก่าก็ได้เด้
อาจจะมาสามสามก็ได้
อืม แม่น เอานี่ก็เลขสามสองตัวสามหกสามตัวนี้ก็ได้
อืม
อืม
ว่า ไม่ลูกเห็นเลยบอก
ได้รูปก็เห็นอยู่ไหมตะเคียนนี่ไหม
คือครับคุณแม่เป็นจุดสามหกสามเนาะแม่เนาะ
สามหกสามคือกัน
อืมพี่น้อง
ที่พ่อเขานั่งเฝ้าอยู่นี่เขาก็นั่งเฝ้าก่อน
เขาเจ้า เอาซื้อชุดซื้อหยังมาถวาย
อืม
เห็นตัวได้หรอพ่อไหม
อุ้ยสามหกสามแล้ว
เครื่องแป้งเพียบ
อืมเรียบเพราะว่าเพิ่นโชคดีเด้อ
เอามือนี่ฮะ
อืม
เออพอย่างได้เลย
จักเพิ่นไปยังทางพุ่นบ่เนี่ย
อืม
อืม
หาซองเอาพี่น้อง จะพี่โฉบพี่มัน
คุณแก้อะไรอ่ะ คุณ
ไป สามหกสาม
เนี่ย
ผู้ใดมีโชคมีหมานก็จะเอาชุดมาถวายโอ้แสดงว่าเพิ่นโชคเพิ่นหมานหลาย
แก้ผ้าไว้ครับ
อืมโชคประจำเด้
ตัวนี้ อืม
ถูกกันหลายแสน
เพิ่น เพิ่นเอิ้นแม่ตะเคียนอิหยังน้อยเดี๋ยวมางวดแรกก็ได้ไหม
ตอนนี้
เอ้
เออ มางวดแรกมาซองนี่ก็เข้า
ยอดเท่าไหร่ก็ยอดลงท้ายเก้าเก้า
โอ้
เก้าแปดหรือเก้าเก้า
บอกเอฟ ซี เขาเลย
ตัวแรกเก้า
อืม อืม
เก้าสิบแปดครับ
ฮะ
ทางที่แรกเข้าชิดแปด
อันไหนล่ะ
อืมอันไหนพอ
ยอด
ยอดเก้าสิบแปด
โอ้ยอดบุญ
อืม
เอายอด
ก็ตีตรงนี้ละ
ยอดกฐิน
ครับ
ตัวไหนก็พอ
อืม
เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าแปดตัวท้ายมันน่ะ
ครับผม
โอ้ครับผม
แต่ว่าอันล่าสุดเป็นเก้าเก้า
ครับ
โอ้เป็นมิ
มันเอาเงินมันส่งมาเรื่อยๆนี่สินะ
โอ
ที่แรกได้เก้าแสน
้ อืม
เก้าแสน หนึ่ง สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าสิบแปด
อืม โอ้
วันรุ่นรุ่นมันส่งมาให้อีก
อ่า
มันโอนมาให้อีกห้าเจ็ดเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น
เออ ร่วมหรือว่าไหลเข้ามาเรื่อยๆ
เออรวมร่วมกันก็เป็นล้าน
โอ้เลย
ล้านเก้า
โอ
ล้าน้เก้าร้อย
อืม
เก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ
เก้าสิบเก้าบาท
้
ครับ
ได้เป็นล้านเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ
อ่าท้ายเก้าเก้า
้ อืม อืม
ท้ายเก้าเก้าเพื่อพี่
<laughs>
อ่า
โชคพี่มาน้ำกัน โอ้บรรยากาศ
ครับผมอืม
เอาสุดยอด
เห็นว่า มาหอดมาตกใจเลยเอ้าเพิ่นตัวออกมาตัวนี้ว่าซั่นว่าแต่ก่อนคือบ่ยาวปานนี้ว่า
อืม
ก็ว่าของนะครับ
ซั่น
อืม
ตัวห้องหนึงอืม เอาครับ เอา ไปแล้วครับผมนะ
จ้าพ่อโชคดีค่ะ
<laughs> เอ้า คือนํเพิ่นไปคือเพิ่น
เกิดไปให้ได้
เพิ่นสิพายางอ้อมนี่บ่
ย่างไปเลยไปย่าง
อือ
ไป ย่าง
ไอ้ล่ะพ่อยาวพุ่นน่ะ อยู่
เอา
คนติดตามเนี่ยพี่น้องเด้อ
เอฟซีเพื่อไม่โชคไม่มาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อไม่โชคไม่มาเนาะ
มามาเบิ่งผู้ใดอยากมีจิตศรัทธาอยากร่วมบุญร่วมสร้างน้ำเพิ่น
อ่านะคะ
สร้างอ่าศาลา
อ่าศาลา
สร้างศาลา
ไปทางไหนล่ะพ่อยาว
ใหม่
พ่อยาวไปทางไหนย่างทางหุ่นบ่
ใช่ขาดเอาล่างก่อน
โอ้ข้าไปว่าครับย่างทางหุ่นบ่ไปส่งทางหุ่น
ไปไปส้มไปกันเดี๋ยวหาไปส้มกัน
เอ้ย
นี่ล่ะบอกบุญเด้อที่ไว้เอ้ยดีนะ
อืม ครับผม
บัดนี้ที่เฮ็ดเสา
อืม
เสียเสา
ยังบ้านมีเงินจักบาทอยู่ในไส้เอาได้มากกับไส้ใจเราเด้ยืมเขามาเด้นะไส้ใจไปเด้เด้
โอ้ เออ
หาใหม่ตัว
แม่นน่ะเนาะ
ของไส้ใจมันมันของมันแพงเดี๋ยวนี้ปูนกับบ่คือเก่าแล้ว
แม่นแม่นแม่น ครับอืม
ค่ะ
ไปย่างไปเดี๋ยวหาเบิ่งส้มบารมี
ไปย่างบัดนี้ครับ
อ่า ของมา
เออแต่ตายังหลงเขามาเบิ่งดูเบิ่งได้ให้บ้านเขาจ้นงึด
โอ ป่าหลงป่าหลงเข้ามานี่
ตะกี้เข้าไปเที่ยวไปเที่ยวมารอซื้อเขาอยู่นี่บ่บ่คิดว่าจะเข้าบ้านจักอย่าง
เฮ้ เฮ้ยพอ ป่าหลงเข้ามานี่เป็นจังได
หมายถึงเราตา
บ่หากผู้ใดหลงเขามาทำบุญเนี่ยสิรวยบ่รู้ตัว
โอ้
เออนี่ฮะเบิ่ง นี่ล่ะมองสร้างมองแปลงวัดเฮาก็ได้
อืม
ครับผม
นี่ล่ะ
อื
อืม
ม
นี่ล่ะได้มากกับสร้าง
อืม
เข้าไปทางนั้นบ่อืม
แล้วคือดีกว่าพ่อเนาะ
ครับไปไป
พ่อเรียก
เพราะว่าตะกี้มันจ่อกันหันแม่นบ่
อืม
ครับ
ยื่นออกมา
นี่ล่ะมาเรื่อยๆนั่นนะ
พ่อมาพ่อมาต่ำตึงอยู่ไสก่อนมาที่แรก
อืมตามที่ไปภาพไปมึงลูก
หน้าศาล
บอกที่พ่อพาต่ำ
อยู่หน้า หลวงปู่นี่
ถามถามมาปูหยังปูโคเห็นงานบ่ได้คอแข็งเกเร้
อืม โอ
พูดถึงข้างหลังนี่
เออพ่อเพิ่น
แม่โค
ครับแต่ก่อนนี่หมู่นี้หกเลยครับอยู่ที่ครับมีแต่ถาดเก่ามีแต่ของอย่างต่าง
อ้อมอ้อมอยู่ต้นนี่
มือนี่ล่ะมาขอกับโอปอกับ
ๆอืม อืม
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 มันออกแปดเจ็ดเพิ่นบังไว้
อ่ะ
อืม
ตอนตอนตอนมาต่ำ
อ๋อ
เออบ่ฮู้ ตอนลงนี่ก็คือกันกับมันตกต้นไม้ล่ะนี่เด้
เอาขออนุญาตที่ผ้าไหว บูซิเวอรี่นะครับด้วยเอซีครับ อืม
อืม
ใช่เอา นี่เด้คำอธิษฐานเฮา
อืมครับผม
เฮาขอเอาเนี่ยเฮาขอโชคขอลาภเพิ่น
มาเห็นตั้งแต่เริ่มสร้างแรกๆจนแล้วเสร็จแล้ว สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุบุญครับ
ให้เอาเพิ่นขอได้นี่คำอธิษฐานของเพิ่น
อืม
แล้วก็เบิกเนตรวันที่สี่นั่นล่ะ
อ๋อครับผม
โอ้ยอยากให้ยูทูบเข้ามา
อืม
บ่มีผู้ใดมาถ่ายอยู่
เพิ่งเบิกเนตรไป
เบิกแล้วเบิกวันที่สี่นี่
วันวันที่สี่ว่างหันบ่พ่อ
เออ
โอ้ใบไม้ตัวนี้ไหม
เออเบิกวันที่สี่กฐินเด้
โอ
มันแล้วแล้วบัดนี้กับมื้อนี้ก็เฮ็ดขันน้ำมนต์นั่นเด้
้ครับผมอืม อืม โอ้เขาก็เลยได้ขันน้ำมนต์พร้อมน่ะ
ครับผม เออ
โอ
อันนี้เพิ่น้เบิกแล้วแล้วเนี่ยนี่ล่ะเพิ่นสิให้โชคต่อไปนี่
โอ้เบิกเนตรแล้วพี่น้องเพิ่
ครับอืม
เออเบิกแล้ว
นเพิ่งทำพิธี
อืม
เนี่ย
เบิกเนตรแล้ว
เปิดเนตร
เด้
การแล้ว
อ่าครับผม
กับมันแดดหลายกับดอกไม้กับเหี่ยวกับเบิกแล้วมื้อนั้นคนบ่คนมืดฟ้ามัวเด่นโอ้ยบ่
ครับผมอืม
อ
มาบ่
อืมอืม
ืมคนเอ้ยเนี่ย
เขาบ่รู้จัก
อืม
คนบ่คนลงทานนะมึง
อืมเต็มหมดเลย
โอ้
อันนี้หาก็เก็บงานยังบ่แล้วเห็นดิ
บ่พ่อ อ
ครับผืม
ม
นี่ก็ยังว่าจนได้ล้านน่ะไป
อืม
ว้าวบาดนี้เบิกเนตรแล้วก็สิเปิดโชคเปิดหมานตัว
อืม อืม เออ
นั่นล่ะทายเอา
บาดนี้
แม่นอืม
นี่ล่ะปู่เพิ่น
อืม
เขาก็ยืนอยู่นี่เนาะพระก็อยู่นี่เบิกเนาะ
ครับอืม
ตั้งลงทางนี้เนาะ
โอ
หายเลยบ่พ่อ
้
โอ้ยเขาเจ้าก็ฮับมันแล้ว
เออ
ต้ม
คือจังอยู่พุ่นละอ่อนโอ้ยสวย
อืมครับผมอืม
เพิ่นมาปูเพิ่นมาเพิ่นว่าจังไดบ่พ่อ
บ่บ่มีผู้ถามหยังเนาะคนมันหลายให้ก็ยากให้สนให้สนมัน
เออ
ไปให้ไปเบิ่งศาลปู่ย่าเฮาบัดนี้มื้อนั้นเฮาสิมาขอปู่
ครับ มันคือปลายรูดพอต้นยังไงต้นนี่
รอติดตามด้วยพี่น้องนะจ้ะ
เอาวันที่สิบห้า
วันที่สิบห้าวันที่สิบห้า
อืมวันที่สิบห้าบ่พอ
เออขอ
อืม ครับผม เอาวันที่สิบห้า
ถ้าบุญบารมีเฮาเพิ่นเฮา
อืม อืม บัดนี้อันเลขขันน้ำมนต์นี่เพิ่นนั่นให้งวดนี้เนาะพอเนาะ
เออให้งวดวันที่สิบหกจะมานี่แหละแต่ว่าเขาบ่รู้ว่าจะเป็นใจแต่ว่าเจ็ดเด่น
ครับ ครับ
นี่
เด่นเจ็ด
เดือนเจ็ด
โอ้โธ
เพราะว่ามันเห็นคือเจ็ดเนาะ
อืมแม่น
คือเจ็ดนี่มาแท้
อุ้ยตกมาบ่ทันเนาะตอนเขา
ครับ
ๆฮึ
ได้ไปเบิ่งนี่แหละเพิ่นห่วงเลย
อืม
ว่าได้พ่อ
งามหลายเอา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 เลย
ตัวใดก็พ่อ
อันละเจ็ดนี่ตัวเจ็ดอยู่หั่นน่ะ
โอ้
จักสิเจ็ดหยังรูดเจ็ด
โอ้หลุดเจ็ดอืมครับผม อืม
นี่ ศาล
อยู่ครับผม อืม
เนี่ย
อืม
อาจารย์ไว้คือกันบานเนี่ยอาจารย์มัน
<laughs>
เริ่มจะเป็นจารย์
ได้เป็นจานแล้วได้เดี๋ยวนี้
อืมอาจารย์ไว้กับพี่นะพี่
เออ
โอ้นี่ศาลปู่ศาลย่า
น้อง
แต่เด็กน้อยเพิ่นเอิ้นเสี่ยงบัดใหญ่ขึ้นมาเพิ่นเลยเอิ้นจาน <laughs> อันนี้สารปูสารปูหยังพ่อนี่
จังว่าบ่ฮู้รู้จักแต่ศาลปู่ดำ
หูจักสารปูดำ
โอ้นี่บ่ปู่ดำที่ว่าเพิ่นอ
สวัสดีครับพี่น้องเอฟ ซีนะคะ
อืมครับ
ยู่นี่
วันนี้แอดมินเดินทางมา
ผมอืม อืม
ปู่ดำแต่ว่าเจ้าอาวาสก็ดำๆคือกัน
ที่คือ
<laughs> ก็เลย
ศาลปู่ดำผู้เพิ่นเป็นผู้
สารปูดำนี่พอพญาสิมาลงอยู่นี่บ่ครับมองนี่บ่
มื้อนั้นสิขอหน้าพระสิมาลี
อืม ครับ
วันนี้เพิ่นเบิกแล้ว
เอาครับผม
สิไปขออยู่หน้าพระสิมาลี
อ่าเลขขันน้ำมนต์วิ่งเจ็ด
ออกพรรษาหลังบวช
ครับเอฟ ซี ครับ เอาเจ็ดจะเป็นเจ็ดตัวใดเนาะครับเอฟ ซี ก็เบิ่งเอาในขันน้ำมนต์ที่แอดลอยขึ้นไว้ให้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อ่าเพราะว่าก็ขอให้ เอฟ ซี จงร่ำจงรวยเนาะครับเนาะเพิ่นเปิดเนตรพระพระศิวลีเรียบร้อยแล้วครับพี่ครับพอเปิดเนตรที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยเบียดขันน้ำมนต์มื้อนี้วันพระครับ เอฟ ซี ครับค่ะ เอา เอฟ ซี ก็มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อครับเด้อ อ่าเลขขันน้ำมนต์แอดก็ลอยขึ้นหันนาตีเอาแต่ว่าอ่าที่ตีไว้หันคือเป็นเจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อ่าครับเอาขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พอกันไม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ